สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ หลายท่านใช้บริการปั๊มน้ำมันอยู่เป็นประจำ เราเข้าปั๊มทุกวัน แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะคะว่าพื้นที่กว้างใหญ่ที่เรายืนอยู่นี้ รวมไปถึงที่รถขับเข้ามาจอด ข้างใต้นี่แหละค่ะเขามีถังเก็บน้ำมันปริมาณมหาศาล จากที่รถบรรทุกนำมาส่ง แล้วก็ไล่ตามสายส่งขึ้นไปยังหัวจ่าย นี่จึงเป็นระบบการบริหารจัดการสถานีบริการน้ำมันที่จะต้องมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ต้องรักษาความปลอดภัยอย่างสูงสุดด้วยนะคะ วันนี้มาเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการในสถานีบริการน้ำมัน ที่บริเวณปั๊มปตทริมถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยวัฒน์
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอความรู้หน่อยนะคะว่าแต่ละสถานีบริการน้ำมัน หรือว่าแต่ละปั๊มของปตทเนี่ยมันมีวิธีการขนถ่ายน้ำมันจากโรงกลั่นมาสู่ปั๊มแล้วก็จัดการยังไงคะ
อ๋อครับ ก็คือจากโรงกลั่นหลังจากที่กลั่นแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
น้ำมันเนี่ยก็จะขนไปเก็บไว้ที่คลังน้ำมันก่อนนะครับและจากคลังน้ำมันเนี่ยเราก็จะขนมาสู่ปั๊มน้ำมันนะครับโดยใช้รถบรรทุกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นรถขนาดใหญ่ประมาณสัก สามหมื่น ลิตรนะครับ ซึ่งจะมาส่งตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับ
ค่ะ
ตามที่เขาต้องการนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในปั๊มน้ำมันเนี่ยเราก็จะมีถังอยู่ใต้ดินนะครับ ก็จะมีทั้งถังขนาดเล็กขนาดใหญ่ แล้วก็แยกกันตามผลิตภัณฑ์เพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยปนกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละถังก็จะมีขนาดของมัน แล้วก็จะมีท่อต่างๆที่โผล่ขึ้นมาที่เราเห็นตรงนี้นะครับ
อธิบายหน่อยค่ะ ตรงนี้เห็นเห็นระบุไว้เลยว่าเป็นน้ำมันแต่ละชนิด
ครับ ครับ ใช่ครับก็จะมีสีต่างๆ แล้วก็มีแต่ละชนิดนะฮะตามที่เราขายแล้วแต่ว่าปั๊มนั้นขายกี่ชนิดนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาน้ำมันมาเขาก็จะเอามาลงตามสีตรงนี้ว่าถ้ามันเป็นเบนซิน
ค่ะ
เก้าสิบห้า ก็จะใช้ท่อนี้ในการโหลดน้ำมันลงไปใต้ดิน ถ้าเป็นดีเซลก็จะไปใช้ท่อนู้นในการโหลดน้ำมันนะครับ
ก็ท่อนี้
ซึ่งในการที่จะเอาน้ำมันจากจากโรงกลั่นหรือจากคลังของเรามาเนี่ยก็จะมีการควบคุมคุณภาพก่อนออกจาก โรงกลั่นหรือก่อนออกจากคลังนะครับ และหลังจากที่ตรวจคุณภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอ เอาขึ้นรถแล้วเนี่ยเราก็จะมีการซีลอย่างดีนะครับซีลน้ำมันนะครับจนกระทั่งมาถึงที่ปั๊มนี้ก่อนที่จะเอาน้ำมันลงเนี่ยผู้จัดการปั๊มจะต้องมาตรวจความเรียบร้อยของซีลตรงนั้น
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มีการเปิดหรืออะไรต่างๆระหว่างทางนะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ถึงถึงเอาน้ำมันลงได้
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่โหลดน้ำมันตรงนี้เก็บไว้เนี่ยซึ่งในถังใต้ดินเนี่ยก็จะสำรองน้ำมันได้อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สองถึงสาม วันนะครับในปริมาณยอดขายที่ของแต่ละปั๊มนะครับแล้วก็มีท่อต่างๆเนี่ยเชื่อมไปสู่หัวจ่ายที่เราเห็นอยู่ในในแต่ละหัวจ่ายของที่สถานีว่ามีอยู่กี่หัวจ่าย
ค่ะ ค่ะ แปลว่าข้างใน บริเวณพื้นที่เรายืนอยู่เนี่ยใต้ดินตรงนี้มีความซับซ้อน
ใช่ครับมีท่อ
มากๆ
มีปั๊ม มีอะไรต่างๆ มากมาย จนกระทั่งไปโผล่ถึงผู้บริการ ซึ่งผู้ใช้บริการต่างๆ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเห็นพื้นที่บริเวณนี้ เพราะจะเป็นพื้นที่ที่เราปิดไว้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายไม่ให้เข้ามา
แล้วมาตรการดูแลความปลอดภัยระหว่างการส่งตรงนี้จนกระทั่งลงท่อไปขึ้นหัวจ่าย อันเนี้ยพอมันอยู่ใต้ดินปุ๊บเราจะรู้ได้ยังไงคะว่ามันมันรั่วตรงไหนมันมันเกิดการชำรุดตรงไหน
ครับ
เมื่อไหร่จะเกิดอันตรายขึ้นแบบนี้มาตรการตรงนี้เป็นยังไงคะ
มาตรการตรงนี้เราจะมีการตรวจสอบอยู่นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยทุกเช้าก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ ในเรื่องของการดูน้ำมันนะครับ ว่าน้ำมันมีการรั่วไหลไหมนะครับ มีหายไปไหมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีการตรวจอยู่แล้ว แล้วก็ทุกสิ้นวัน
ตรวจยังไงคะ
ทุกสิ้นวันก็จะมีการเปิดถังขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีการดู และเราจะมีระบบอัตโนมัติ ซึ่งมันอยู่ในห้อง control room ที่จะมีระบบวัดน้ำมันนะครับในถังใต้ดินส่งขึ้นไปที่คอมพิวเตอร์
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็จะมีอยู่ในห้อง
ค่ะ
control room ดูว่าวันนี้เนี่ยน้ำมันมันขายไปเท่าไหร่พร่องไปเท่าไหร่ มันจะมีระบบคอมพิวเตอร์ตรวจสอบอยู่
ค่ะ
เรียกว่า
ค่ะ
Automatic Tank Gauging ก็คือเป็นระบบอัตโนมัตินะครับซึ่งจะตรวจอยู่ทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจุดไหนคือจุดที่อ่อนไหวมากที่สุดคะในตั้งแต่การขนส่งจากต้นทางมาจนถึงปลายทางแล้วก็ก่อนที่จะเติมน้ำมันไปสู่รถของผู้ที่มาใช้บริการ
ครับก็คือเป็นช่วงที่เราลงน้ำมันนะครับก็จะเป็นช่วงที่ต้องระวังนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องของอ่าประกายไฟต่างๆนะครับ ในช่วงการลงน้ำมันรถที่เข้ามาก็จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับในเรื่องของสายดินเรื่องของสายกราวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในการปฏิบัตินะครับ อันนี้กับอีกช่วงหนึ่งก็คือผู้บริโภคที่เวลาใช้นะครับ เวลาที่ไปเติมน้ำมันในในปั๊มนะครับ หรือที่ที่หัวจ่ายนะครับ ก็ควรจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
เรื่องของเปลวไฟเรื่องของบุหรี่เรื่องของอะไรต่างๆเหล่านี้พวกนี้ก็คือถือว่าน้ำมันนี่มันเป็นวัตถุไวไฟนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดในเรื่องของการลงน้ำมัน
ค่ะ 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 ขณะที่พนักงานปั๊มเติมไว้ให้รถแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ
ครับ
แล้วมันก็คาอยู่แบบนั้นเนี่ยเคยเกิดกรณีน้ำมันล้นหรือว่ามันเอ่อมีข้อขัดข้องในระบบควบคุมไหมคะ
ครับ อ๋อไม่มีครับเพราะว่าที่หัวจ่ายเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับคอยที่จะตัดน้ำมันอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราเห็นบางทีที่เขาบอกว่าเติมเต็มถัง
ค่ะ ค่ะ
เด็กเขาก็จะเปิดไว้ปุ๊บแล้วก็เดินไปที่อื่นครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์คอยคอยตรวจน้ำมันที่เข้าไปเมื่อเมื่อใกล้ถึงจุดที่จะเต็มถังแล้วเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะตัดการเติมน้ำมันอัตโนมัตินะครับแล้วเด็กเขาก็ถึงจะมาเอาหัวจ่ายออกครับ
แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ <laughs> ค่ะ ค่ะ สุดท้ายมีอะไรที่อยากจะเตือนผู้ที่มาเติมน้ำมันในปั๊มบ้างคะ
ครับก็คงจะเป็นเตือนในเรื่องของการปฏิบัติตามข้อบังคับของเรานะครับในเรื่องของการเติมน้ำมันนะครับดับเครื่องนะครับอย่าทำให้เกิดประกายไฟนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของบุหรี่นะครับหรือในเรื่องของโทรศัพท์มือถือซึ่งก็เป็นอะไรที่ยังใช้กันค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะเกิดได้
ค่ะ อืม วันนี้ขอบคุณชัยวัฒน์มากๆค่ะ รายการ Variety Today by Saisawan Khayanying ลาไปก่อนนะคะ พูดคุยกันได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยกลุ่มปตท.